เดี๋ยวครูก็ลองเชื่อมให้ดู ว่าเป็นแบบไหนกับงานตรงนี้ ดังนั้น ดังนั้นลวดเชื่อมหยิบมา เส้นสองเส้นพอนะครับครูมาให้ดู เวลาอาร์คเวลาอาร์ค ให้เราอาร์ค อาร์คไปเคาะ แล้วก็ control control ลวดให้ได้ ก็ตามองค์ประกอบของครู มีสามองค์ประกอบ เข้าใจปะแต่องค์ประกอบห้า ข้อสองข้อแรกคือจำ สามข้อคือ ข้อที่สามระยะห่างจากชิ้นงานลวดเชื่อมหนึ่งเท่าความโต นะอาร์คไปปุ๊บแล้วเคลื่อนที่ไปในทางที่เราต้องการ ลวดเชื่อมก็หมดไปใช่ไหมครับเราก็ต้อง control ในนี้ได้ ส่วนมุม นะมุมก็คือเราจับดินสอจับปากกาแบบนี้ เข้าใจปะ อาร์คปุ๊บความเร็ว ระยะห่างความเร็วแล้วก็มุม นะครับเอาดู ดูนะครับอ่าดูดูนะ จัดท่าทางให้ได้ปุ๊บดูดูนะครับ เตรียมแบบนี้ดูดู อาร์คไปเคาะหน้ากากปิด เคาะไปปุ๊บทีมงานอาร์คดูดูนะครับอาร์คไป ช้าๆเรื่อยๆ เริ่มต้นค่อยๆช้าๆ control ระยะ ห่างได้ ความเร็ว สม่ำเสมอกัน มุม มุมการเชื่อมดูนะครับ อาร์คไปเรื่อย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  สมมุติว่าครูยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าลวดเชื่อมครูหมด สมมุติว่าลวดเชื่อมหมด มาก็ ก็ล้อแดง ส้ม แล้วก็มาสีดำ ถ้าเราเชื่อมได้องค์ประกอบนะครับถ้าเราเชื่อมได้องค์ประกอบตรงเนี้ย มันจะล่อนมันเองเลย ให้ดำก่อนนะครับแล้วมันจะจะเคาะง่าย เข้าใจปะแล้วมันจะเคาะง่ายออกเงี้ยออกออกง่ายออกมาเลย ออกมาเลย นะครับเป็นแบบนี้เลย แนวเชื่อมเราสังเกตได้ว่ามันจะแนวละเอียดได้ยิ่งละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดี โอเคไหมครับ ดังนั้น ให้เราดูเกิดการเรียนรู้ แล้วก็ไปฝึกไปปฏิบัตินะครับ ต่อ ลวดเชื่อมนะครับก็คือเราก็ต่อตรงนี้ยาวไปเลย วิธีต่อ ก็ที่สอนในทฤษฎีนะครับก็คือต่อหัวมัน นะครับอ่าดูดูดูนะเดี๋ยวต่อ อาร์คยาวไปจบเลย